เรามาดูดวงกันนะคะว่าในครึ่งเดือนหลังนะคะ ว่าชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมมูเตลูนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นการพยากรณ์นะคะ ครึ่งเดือนหลังนะคะ ครึ่งเดือนมีนาคม 2567 นะคะ คลิปนี้นะคะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ ซึ่งชาวราศีมังกรนะคะ คือผู้ที่เกิดวันที่ 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์นะคะ 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์นะคะ เป็นดวงโดยรวมนะคะ ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ คลิปนี้นะคะอาจจะเป็นคลิปที่ไม่ได้ยาวมากนะคะ เพราะว่าดูระยะสั้นนะคะ ครึ่งเดือนหลัง ครึ่งเดือนมีนา 2567 ของชาวราศีมังกร The High Priestess Five of Swords The Temperance Wow, Ten of Cups Nine of Swords อารมณ์ของคุณนะคะอาจจะยังไม่นิ่งเท่าไหร่นะคะในครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามากระตุ้นคุณนะคะ คุณอาจจะมีอารมณ์ที่เหมือนคุณจะเป็นคนที่อ่อนไหวง่ายนะคะ แล้วก็อาจจะมีโมโหนะคะ มีอารมณ์ร้อนมากยิ่งขึ้นนะคะ ฉะนั้นนะคะ ขอให้คุณระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ของคุณด้วยนะคะ แต่ว่าคุณพยายามนะคะ พยายามที่จะ balance นะคะ balance ตัวเอง balance อารมณ์ให้สมดุลนะคะ ตามเหมือนสีของเสาเลยนะคะ สีดำ สีขาวนะคะ แล้วก็คุณนะคะ จะกลับมานะคะ เหมือนคุณจะดูแลตัวเองนะคะ ดูแลตัวเองเสื้อผ้าหน้าผมนะคะ ดูดีนะคะ ห้าดาบนะคะ ห้าดาบ ขอให้ระมัดระวังนะคะ การถูกใส่ร้ายป้ายสีนะคะคุณอาจจะโดนนะคะคุณอาจจะถูกใส่ร้ายป้ายสีก็ได้นะคะ ฉะนั้นนะคะขอให้คุณระมัดระวังนะคะทำอะไรขอให้มีสตินะคะ แต่ว่า The High Priestess นะคะ มีคู่กับ The High Priestess The High Priestess นะคะ สามารถที่จะเปรียบเสมือนได้ว่า มีนะคะคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ท่านจะคุ้มครองคุณนะคะ สำหรับใครที่โดนใส่ร้ายป้ายสีนะคะคุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะ เจ้านายจะเห็นนะคะจะมีคนอื่นเห็น ใครที่ว่าใส่ร้ายคุณนะคะคนอื่นจะเห็นแน่นอนนะคะ แต่ว่ายังไงขอระมัดระวังด้วยนะคะเพราะว่า Knight of Swords ก็เป็นเหมือนกันนะคะ Knight of Swords ด้วยมาทั้ง Knight of Swords แล้วก็ Five of Swords เลยนะคะฉะนั้นขอระมัดระวังด้วยนะคะ อาจจะ ขอให้คุณมีสตินะคะเท่านั้นพอนะคะในครึ่งเดือนนี้นะคะ ในครึ่งเดือนของเดือนมีนาคมนี้นะคะขอให้ชาวราศีมังกรมีสตินะคะแล้วก็อย่าเวียงอย่าวีนนะคะอย่าเวียงอย่าวีน แค่นั้นพอเลยนะคะแม่หมอขอนะคะแม่หมอขอ ไม่งั้นนะคะอาจจะเกิดปัญหาได้นะคะ The Temperance นะคะ ชีวิตของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะตอนนี้เหมือนคุณ คิดอยู่ว่าคุณจะเลือกอะไรนะคะ มีเรื่องของธรรมะนะคะในเรื่องของอาจจะช้อปปิ้งนะคะซื้อ สร้อยนะคะแหวนเงินทองนะคะให้กับตัวเองหรือไม่ก็การตั้งครรภ์นะคะ ตอนนี้ เหมือนคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณแต่คุณคิดอยู่ว่า คุณจะเลือกอะไรนะคะ คุณจะเลือกอะไรดีคุณจะทำ ถึงจะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของครอบครัวนะคะบางคนบางท่าน มีเกณฑ์ที่จะตั้งครรภ์นะคะ The Temperance นะคะมาคู่กับ10ถ้วยคุณมีเกณฑ์ที่จะตั้งครรภ์นะคะเพราะว่ามีไพ่ตั้งครรภ์ขึ้นมาแล้วก็ ไพ่10ถ้วยเป็น ไพ่ของ ความรักที่อบอุ่นครอบครัวที่อบอุ่นพ่อแม่ลูกนะคะเป็นความรักที่เต็มเปี่ยมนะคะความรักเต็มเปี่ยมดีมากๆนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะมีปัญหานะคะ ชาวราศีมังกร แต่ครอบครัวนะคะ พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างกับคุณนะคะ ครอบครัวของคุณพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างกับคุณ คอย support ให้กำลังใจคุณนะคะ ถึงแม้ว่า ในที่ทำงานหรือว่า นอกบ้านของคุณนะคะ คุณอาจจะโดนอะไรมาหนักๆนะคะ โดนว่าโดนตักเตือนนะคะ อาจจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานแบบนี้ก็ได้ นะคะ แต่ คุณมีครอบครัวที่น่ารักมากๆนะคะ ครอบครัวที่น่ารักอบอุ่นนะคะ ฉะนั้นนะคะ ไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ ขอให้คุณนะคะ คิดถึงครอบครัวของคุณไว้ คิดถึงหน้าสามีภรรยา หน้าลูกของคุณไว้นะคะ เขาจะเยียวยาคุณนะคะ ครอบครัวของคุณจะเยียวยาคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่นะคะ ไพ่นางฟ้านะคะ Angel Answer นะคะ Angel Answer นางฟ้านะคะ อยากจะบอกอะไรกับคุณ นางฟ้าอยากจะบอกอะไรกับคุณ Trust ขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีใครมาทำให้คุณนะคะ ขาดความมั่นใจนะคะ ทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง ไม่ว่าเรื่องใดๆก็ตาม ทำอะไรก็มีแต่คนมาตำหนิ ทำอะไรก็มีแต่คนมาว่านะคะ ยังไงนะคะ ขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ สิ่งที่คุณทำนะคะ ถูกต้องแล้วนะคะ Let's go คุณสามารถที่จะลงมือทำได้เลยนะคะ ในสิ่งที่คุณตั้งใจนะคะ อีกหนึ่งใบนะคะ Remain positive คุณอาจจะโดนพลังงานลบๆนะคะ คุณอาจจะโดนพลังงานลบๆมานะคะ สำหรับบางคนบางท่านนะคะ ขอให้คุณกลับมาคิดบวกนะคะ ขอให้คุณกลับมาคิดบวก ขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเอง และศรัทธาในตัวเองนะคะ ทำนะคะ ในสิ่งที่คุณ ตั้งใจไว้นะคะ ให้ประสบความสำเร็จนะคะ คุณอาจจะคิดต่างจากเพื่อนนะคะ หนทางนะคะที่จะไปกรุงเทพนะคะ มีหลายหนทางมากๆนะคะ บางคนอาจจะอ้อม บางคนอาจจะไปตรง บางคนอาจจะไปแวะ โคราชแวะตรงนั้นตรงนี้ก่อนนะคะ แต่นะคะ ยังไงนะคะ คุณก็ต้องไปถึงกรุงเทพแน่นอนนะคะ อาจจะมีคน นะคะ คอย คอยอาจจะมาว่ามาตำหนิเรานะคะ คุณก็ไม่ต้องสนใจนะคะ คุณก็ไม่ต้องสนใจ คุณกลับมาคิดบวกให้ได้ คุณอย่าดาว คุณอย่า นำคำพูดของคนอื่นมาสร้างปัญหาให้กับคุณนะคะ มาทำให้ตัวเองจิตตกนะคะ แบบนั้นไม่เอานะคะ ขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็ที่สำคัญนะคะ คุณมีครอบครัวที่น่ารักที่อบอุ่น ที่คอย support คุณนะคะ ยังไงขอให้ชาวราศีมังกรนะคะ พบเจอแต่สิ่งที่ดีนะคะสำเร็จสมหวังทุกอย่างที่ทำที่ปรารถนานะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามนะคะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ดีๆให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ